สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาทำปุ๋ยรดน้ำบอนสีกันดีกว่านะคะ ใช้รดพืชผักก็ได้นะคะ ช่วยให้ออกผลได้ดีแล้วก็ใบสวยด้วยนะคะ บอนสีที่เห็นสวยๆเมื่อกี้ก็ใช้สูตรนี้ละค่ะ มาดูกันค่ะว่าอุปกรณ์จะต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ นี่ค่ะ นมเปรี้ยวนะคะ ใช้หนึ่งขวด ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ใช้หนึ่งฝาต่อน้ำสิบลิตรนะคะ แล้วก็ไข่หนึ่งฟอง ผงชูรส กะปิ วันนี้นะจะใส่น้ำส้มควันไม้ลงไปด้วย อันนี้ทำเองนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องใส่ ค่ะ ก็เอาทุกอย่างมาผสมรวมกันนะคะ ใช้กะปินะคะ หนึ่ง หนึ่งช้อน ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงชูรส หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ไข่หนึ่งฟอง แล้วก็นำทุกอย่างนะคะ มาผสมรวมกันนะคะ แล้วก็กะปิเนี้ยนะคะ ช่วยมีฟอสฟอรัสสูงนะคะ ช่วยเสริมให้บำรุงดินได้ดีเลยนะคะไข่ก็มีโปรตีนนะคะ เปลือกไข่อย่าทิ้งนะคะ ใส่ลงไปได้นะคะ เอาทุกอย่างมารวมกัน แล้วก็ผสม แล้วก็ให้กะปินี้นะคะ แตกละเอียดนะคะ อย่าให้มันจับเป็นก้อนนะคะ ค่ะ เอาทุกอย่างมารวมกันเลยค่ะมีคนบอกว่า เอ๊ะ ทำไมต้องใส่เครื่องดื่มชูกำลังเข้าไปด้วยนะคะ เพราะว่าเครื่องดื่มชูกำลังนี้นะคะ จะช่วยให้พืชของเราสดชื่นนะคะ ค่ะ สูตรนี้นะคะ ใช้รดอาทิตย์ละครั้ง หรือถ้าใครไม่มีเวลาก็สักสองอาทิตย์ครั้งก็ได้นะคะ ค่ะ เราก็เอาทุกอย่างมารวมผสมกันแบบนี้แล้วนะคะ ก็เอาไปผสมกับน้ำได้เลยค่ะ ต่อน้ำต่อสิบลิตรนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใช้รดตอนเช้านะคะ เอ่อ แล้วเปลือกไข่อย่าทิ้งนะคะ ใส่ลงไปได้เลยนะ ขยำให้ละเอียดนิดนึง เรียบร้อยแล้วค่ะ ปุ๋ยน้ำของเรานะคะ ใช้รดเลยนะคะ ตอนเช้า เช้า เอ่อ เช้า สัปดาห์ละครั้งนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเป็นประโยชน์ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ